My friend Pedro.
เพื่อนของฉัน pedro ทุกคนนะมันไม่ใช่ pedro นะมันคือ โปรไฟล์มันเนี่ยมันจะเป็นรูปกล้วย ซึ่งน่าจะเป็นไม่ใช่ ซึ่งเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอยู่แล้วก็ขอสำรวจคร่าวๆแป๊บนึงมีอะไรบ้างโอเคเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นมา จากไอ้ อ่านไม่ออกครับสัญชาตญาณเกมเมอร์ อันนี้คืออะไร อ๋อ อ๋อ แบบนี้นี่เอง อ๋อ ชีต ซึ่งกูถึงกูจะอ่านไม่ออกนะ หรือผมอาจจะอ่านไม่ออก ก็ ไม่เป็นไร แต่คนดูอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่า คนดูอาจจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมมันกระจอกภาษาอังกฤษอะนะ ยังไง นี่หลักการของเกมเมอร์ ที่มากกว่าสองปีเฮ้ยมัวแล้วกูมั่ว โดน สวย เข้าไป คล้ายๆเหมือนแบบว่า feel แบบสายลับอะไรเงี้ย คล้ายๆแบบ coder สายลับหมึกสายลับ กระดาษสายลับเอ้ยไม่ใช่ละ ยิงปังปัง กูนี่มันเก่งจริงๆบอกเลยความแม่นระดับมือโปร โคตรเท่ เท่ระเบิดเอ้ยไม่ใช่ ตรงไหนวะอ๋อนี่ไง ปั้ง ชุบเปอร์ ปีโคตรเท่กูมันหล่อเท่เท่ดับเบิล โอเคไปเริ่มต่อไปผมจะบอกว่าไอ้ที่คลิปที่ผมอัดเนี่ยมันเป็นวันที่ วันใช่วันอาทิตย์วันที่6โอ้ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสัปดาห์หนึ่ง แล้วก็ยิงไป คอมเมนต์ speedrun นี่ So go พวกแกน่ะเป็นอะไรแค่เศษเสี้ยวของพลังของฉันหรอกนะ อย่าเสือกเว้ยฉันเอาอยู่ ถ้าเกิดพวกแกไม่ได้อยู่กับพวกพี่ขี้แพ้พวกนี้ แกคงจะชัดสะทุยโอ้โห นอกจากกูจะจำบทไม่ได้แล้ว กูยังพูดลิ้นพันอีก โอ้กล้าเจเมนไอ้เช็ด อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดพวกแกไม่ได้อยู่กับไอ้พวกขี้แพ้พวกนี้ แกคงจะซัดฉันหมอบลงไปแล้ว ซึ่งเราจะ I don't care คะแนนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีเลือดด้วยนี่หว่า เราห้ามพลาด ห้ามอย่าพลาดบ่อย รีบไปด่วนๆนี่ทำคะแนนให้ไวที่สุด ชิดโบ เร็ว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  เร็ว ไม่ใช่ว่าการจะยิงอย่างเดียว เราต้องทำให้ไวแบบขั้นสูงสุด เฮ้ย ฟังไปเฮ้ย ยี่กู ต้องโหดด้วยต้องโหดด้วยเฮ้ยไอ้จีกูมันโคตรหล่ออ้าว ไอ้ แนนไม่พอเอ้ยไม่เป็นไร เก็บไอ้นี่ไอ้กล้วยปัง เฮ้ยปัง เร็วเร็ว เฮ้ย เสียดายจัด ปัง เฮ้ยเช็ด กาเจเม็ด นี่ หล่อไทยปัง ปัง เกือบแล้วกู ไอ้เหี้ยโคตรเท่ เอาใน Hello and my friend แต่ว่าคะแนนก็ไม่น่าเป็นที่พึงพอใจกูเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ได้เฟี้ยวเลย อ่ะ มาต่อเลย คือแบบว่าแบบผมจะเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าผมแบบจะจบภายในเที่ยงคืนนี้เลยนะ เออว่ะผมลืมบอกไว้ตอนผมอัดเนี่ย ผมอัดตอนช่วงเที่ยงคืน ประมาณเที่ยงคืนมั้งเออใช่ประมาณเกือบตีหนึ่งมั้ง ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อย่าหาทำนะ อย่าเล่นเกมตอนดึกบ่อยนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดนานๆทีก็น่าจะได้นะ คุณมันเก่งจริงๆเลยว่ะไหนดูสิเราจะลองแบบว่าเก็บแต้มอะไรเงี้ยเก็บแต้มให้แบบได้แบบเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะ หนึ่ง สองลองซ้ำ ว่าแต่คุณต้องไปทางไหน เอาเช็ด ไปกูต้องไปทางไหนนี่ ทางไหนวะอ๋อ โอ้ไม่นะ ผมจะลองพยายามเท่าที่จะทำได้นะลองทำดูเผื่อได้ ปัง ปัง ปังปัง ปัง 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 อ้าว เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่เอ้ยเดี๋ยวนะกูจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่ดูเลือดตัวเองเลย โอ้ยกูตาย ตายตายตาย สงสัยต้องกินน้ำแล้วกู อ้าวกูตาย อ้าวกูตาย โอ้โหเริ่มใหม่เรียบร้อย เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่คือเสียงผมจากอนาคตผมจะมาบอกว่าไอเสียงเกมหลังจากนี้มันมีปัญหาเล็กน้อยนะไม่เล็กน้อยอ่ะเยอะเลยอ่ะมันได้ยินเสียงแหละแต่ว่ามันได้แบบได้ยินก่อนที่มันจะเกิดขึ้นในคลิปอ่ะนะ นั่นแหละนะตามสภาพ มาอีกรอบ เฮ้ยกว่าจะโฆษณาเสร็จโคตรนานเลยเช็ดแหมม เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตถ้าเกิดแบบว่าผมยิงไอ้ถังน้ำมันเนี่ย ระเบิดพวกผมจะลดเลือดลดเนี่ยครึ่งหนึ่งครึ่งหัวใจนะแล้วกูเพิ่งดูไงคนดูอาจจะเห็นแล้วก็ได้แต่กูไม่สังเกตเห็นผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ปั้ง ต้องทำดีๆ โอ้โหเช็ดกูลืมตัว ปังปังปัง หล่อที่ปัง ปังปังไอ้เชิด ไอ้โคตรเท่ ต้อง3ดาวแล้วปะ เก่งขนาดนี้ แหมที่จริงก็ไม่ได้เก่งอะไร อ้าวกาเจแมนโคตรซิงเลยเมื่อกี้ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เกือบตาย หนามกูกระโดดอย่างเดียวเลย ปังปัง เอ้ยเชดโต เอ้ย ตาย ทำไงวะเนี่ย เฉียดโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ยเช็ด เออ เชียเลย เซ็งว่ะ เอ้ยไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยว่ะต้องมีตัวเยอะๆปังปังปังเอ้ยเอ้ยเชียดเอ้ยเออ เออ กูว่ากูตาย โอ้กูจะตายเพราะคนเหรอไม่ตายเพราะลวดเหรอลวดหนามเหรอใช่ใช่ เฮ้ยจึ๊ดอ่ะ เริ่มใหม่ กาดได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่ง ไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยมันมีคนใช่ไหมหรือตำรวจใช่ไหมและไอ้ข้างไอ้ตำรวจเนี่ยมันเข้าไปได้ไงวะ ไม่อยากจะเชื่อสายตากู กาดแต่แม่นโคตรเฮ่เลยเอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้3ดาวเนี่ย เห็นจะได้2ดาว ทุกคน ถ้าเกิด <coughs> ถ้าสมมติว่าผมแบบว่าอยากจะตัดก็ตัดเลยคือไม่ต้องห่วงนะ ไอ้ที่ผมอยากจะตัดก็ตัดเลย คือมันโฆษณาพี่มันโฆษณา เฮ้ยรอบนี้เลือดเยอะขึ้นว่ะ เฮ้ยก็ แอบดีนะเพราะว่าเราจะได้แบบยิงแบบมันๆ เจ็ด จ้า รัวรัวรัว อ้าว ปัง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 จ้า จ้า เอ้ยไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะ เออ อ๋อ เออ กูตายได้เลยเนี่ย กูตายรถน้ำอีกแล้ว เฮ้ยผมอยากรู้จังเลยว่ามันแบบ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมออกไปดูว่ามันมีอะไรไหมเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะเผื่อมันอาจจะไอ้เชี่ยจะปั๊บปั๊บป้า เออไอ้เชี่ยเออ จะกลัวก็จริงไม่โดนอีก ไปไอ้ โอ้โหเช็ดเริ่มยากแล้วว่ะมันเริ่มยากแล้ว กูไม่เอาละ3ดาว เอ้ยจะ3ดาวอยู่แล้วพี่ไม่เอา3ดาวมาให้ผมเลยอ่ะโอ้ เอ้ย ป้าตีโถปืนดี โคตรเฟี้ยวกูได้ปืนอยู่สีเปล่า ไม่รู้ที่รู้แม่งโคตรเท่ อันนี้ผมไม่อวยนะโคตรเท่เลยว่ะ เอ้ย เออ เออเฮ้ยไอ้ กูตายหนามอีกแล้ว ปังปังปัง ไอ้เจ็บปุย speedrun ปิชา เฮ้ย โอ้มันเสียงไปไหม เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โอ้ก็ปืนเดินนี่แหละเช็ด ชีโดโคตรเฟี้ยว เทระเบิด ที่3ดาวยัง3ดาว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 เย้ กูได้3ดาวแล้ว จึ๊บมา เฮ้ยข้ามสลิง จีดปั๊บ โหยิงได้ด้วยวะ เอ้า ขออ่ะไม่ทันแล้ววะ เออ เออ กูตาย เออกูตายตรงนี้ เฮ้ยไม่มีทาง โคตรขัดใจตัวเองเลยเช็ดแหม่ม เฮ้ย กูทำให้เรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากละ พิจ้าเออ ไอ้เหี้ยเลยกูจะได้ <coughs> อืม อืม เอ้ยอ่ะถึงจะเป็นปืนพกแต่ก็เฟี้ยวได้นะจ๊ะเอ้ย อืม ปัง เฮ้ยเดี๋ยวนะลืม เออเออเออ ไอ้เชี่ยกูจะตาย อืม อืม เอ้ยปัง ไอ้เหี้ยเอ้ยจะตายอยู่แล้ว สองดาวพอขอสองดาวพอ สองอะ ฮะ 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 อืม Will stop Ready I level Help เหมือนจะมีผู้ประสบภัยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูง่วงแล้ว ใช่กูง่วงแล้ว เอ้ยเอ้ยชิดโอ้โหสับเกือบตก ไม่รู้บาอ่านไม่ออก เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เลือดลดนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย อ๋อนี่ไง เอ้า อ๋อ โอเคครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะเล่นสักเกมหนึ่งนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็อัดมาประมาณจะ 40 ละ 40 นาทีละ เดี๋ยวผมเกรงว่าผมจะตัดไม่ไหวนะ เฮ้ย ยิง เฮ้ย กระโดดปั้ง นี่โคตรเท่ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ที่ขนาดแบบขับรถยังเท่อะ ไม่ใช่แค่โคตรเท่นะ เท่ระเบิด อี กระโดดแล้วยิง ไม่มีอะไรเท่ไปมากกว่านี้ละ ปัง เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่โคตรเท่ โอ้ กูเลิกอวยตัวเองได้ละ <laughs> เริ่มยาวละ ปัง อี อี โคตรแบบ อือหือ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า จะเจอของแข็งว่ะ จะเว้นไอ้หนามนั่นนะ กูโดนบ่อยเหลือเกิน ก็แค่สิ่งกีดขวางอะ เฮ้ย กูจะพูดไม่ทันจบอะ เฮ้ย อื้อหือ ปัง ปัง อื้อหือ สามได้ไหม สาม สาม ไป โอเคครับผม คลิปนี้น่าจะหอมปากหอมคอละ เพราะว่าคลิปนี้ก็แบบผมก็แหกปากเยอะละ แหกปากเยอะเหลือเกิน โอเคครับผม คลิปนี้ไว้มีแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดแบบชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วแบบกด Subscribe นะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกัน